สวัสดีครับ TAROT มาแล้วนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปี 2565 เลยนะครับต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ TAROT มาแล้ว กดหัวใจ คอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนาย ฝากแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ นี่คือการทำนายส่งท้ายปีแล้วนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่โสด จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะครับ เป็นคนที่ดูอบอุ่นมากๆเลยนะครับผมส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ คุณและคู่ของคุณนั้นเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับผม ในเรื่องของ การงานนะครับ การงานดูว่าค่อนข้างที่จะทำงานหนักนะครับ เป็นทาสของงานเลยด้วยซ้ำนะครับผม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินของคุณดีมากๆเลยครับ กำลังจะดีขึ้น แต่ว่ามาจากการขยันของคุณเองนะครับผม คุณมีไอเดียใหม่ๆอยู่ตอนนี้รีบทำเลยนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักนะครับ ดูว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างหนักนะครับ ทุกอย่างจะต้องเท่าเทียมและยุติธรรมนะครับ ในเรื่องของ การงาน ในเรื่องของการงานนะครับ คุณมีโอกาสที่จะได้ขยับขยาย ในเรื่องของการงานนะครับ ในช่วงนี้นะฮะดู ทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมให้ดีนะครับ มีคนเฝ้ารอที่จะโปรโมทคุณอยู่นะครับ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภ ดูว่าคุณจะมีโชคจากโชคลาภนะครับ เป็นการ ซื้อลอตเตอรี่นะครับเองได้โชคจากตัวเลขนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันอังคารต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับผม เรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก ความรักนะครับ คนที่โสดก็ต้องบอกว่าคุณยังโสดอยู่นะครับ ช่วงนี้ นะแต่โสดอย่างมีความสุขนะครับ คนที่มีคู่แล้วนะครับ ผมมองว่าช่วงนี้อาจจะห่างจากคู่ของคุณสักนิดหนึ่งนะครับนะเหมือนกับต่างฝ่ายต่างแยกไปเพื่อหาเงินนะครับ ในเรื่องของการงาน การงานดีมากๆเลยครับตอนนี้คือโอกาสขาขึ้นของคุณแล้วนะครับนะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศในเรื่องของงานด้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ สุดยอดเลยครับการเงินและโชคลาภของคุณนั้นก็บอกได้เลยว่าดีมากๆเลยครับหยิบจับทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองนะครับเงินทองติดมือตลอดนะครับผม นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดในวันพุธนะครับต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสเลยนะครับ มาดูกันนะครับใน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่โสดมองว่ากำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เข้ามาหาคุณแล้วนะครับจะมีคนเข้ามาหาคุณครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นข่าวดีเช่นกันนะครับคุณอาจจะได้เฉลิมฉลองกับความรักของคุณในเร็วๆนี้นะครับ มีดวงได้แต่งงานนะครับเนี่ย นะในเรื่องของการงาน นะครับ สิ่งที่คุณทำอดทนรออีกสักนิดครับใกล้จะประสบผลสำเร็จแล้วนะครับและจะตอบแทนคุณกลับมาอย่างงามเลยนะครับผม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภมาจากความขยันครับ เงินมาจากความขยันมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนั่นเองนะครับผมนะทุกอย่างกำลังดีขึ้นครับ ตลอดมาแล้วนะครับนี่คือดวงประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับกับบรรยากาศคริสต์มาสอย่างนี้เลยนะครับเรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก ความรักนั้น ดีมากๆเลยครับดูว่าคุณนั้นอะ เอาอกเอาใจเอาใส่ความรักนะครับดีมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่โสดก็ต้องบอกว่า คุณนั้นอะ ทำแต่งานมากเกินไปนะครับนะเลยทำให้ยังไม่มีคนเข้ามาหาคุณนะครับในเรื่องของการงานนะครับ การงานของคนวันพฤหัสนะฮะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับนะมีการ เขาเรียกว่ามีการแย่งกันทำผลงานในสัปดาห์นี้กันเกิดขึ้นนะครับนะแต่คุณน่ะจะเป็นผู้ชนะนะครับผม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภดีครับผมการเงินคุณกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลือนะครับส่วนโชคลาภนั้นลองถามจากคนใกล้ตัวดูนะครับนะอาจจะมีโชคลาภให้คุณได้สบายใจในเดือนนี้นะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันศุกร์ ส่งท้ายปีกันแล้วนะ ในเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดนะครับคุณน่ะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับดูเหมือนกับว่าช่วงนี้นะฮะคุณ จะปิดใจตัวเองนะครับผมมีเรื่องที่ไม่ค่อยสบายใจกับคู่ของคุณนะครับ ในเรื่องของการงาน นะครับผมสุดยอดมากๆเลยครับ คุณจะสามารถทำทุกอย่างได้ตามที่ใจคุณต้องการเลยนะครับนะในเรื่องของการงานนะครับไม่ว่าจะโปรเจกต์อะไรคุณสามารถเสกขึ้นมาได้เหมือนมีเวทมนต์เลยนะครับ ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภนะครับการเงิน ให้ คิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะใช้เงินออกไปนะครับผมนะแต่ว่าเงินของคุณนั้นกำลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนเรื่องโชคลาภมีเข้ามานิดหน่อยนะครับผม นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันเสาร์ เรามาดูกันครับในเรื่องของความรัก ความรักนะครับคนที่โสดนะครับ พึง หวังพึงตั้งใจนะครับมีความหวังเอาไว้ได้เลยนะครับว่าคุณน่ะจะเจอคู่ของคุณในเร็วๆนี้นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับคุณและคู่ของคุณนั้นคือคู่ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการงาน นะครับดูว่าจะมีปัญหานะครับสักหน่อยนึงให้คุณได้ต้องแก้ไขปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนะครับให้ใช้ความถูกต้องความยุติธรรม นะครับแก้ไขปัญหานะครับ ในเรื่องของ การเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภดูจะไม่ค่อยดีนะครับในสัปดาห์นี้นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างติดขัดไปหมดนะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ tarot มาแล้วกดหัวใจคอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับฝากแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ